สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามาดูสัตว์เลี้ยงของผมครับ เนี่ยครับ น้องโอเล่ครับ ตัวนี้น้องโอเล่ครับ แน่สีตาครับ สวยครับน่ารัก อายุ8 ปีแล้วครับนี่ เลี้ยงมาตั้งแต่จะแนะครับนี่เมื่อก่อนอยู่จะแนะครับ เนี่ย อันนี้มาด้วยครับ ไปไหนก็ไปด้วยครับโอเล่ครับ นะครับ
มันก็เมาไปตาย
นะครับ อันนี้ตัวที่สองครับ ตัวนี้ชื่อจุกกระดือยครับ จุกกระดือย นี่ครับ ไปป่าก็ตามด้วยครับ อันนี้เป็นตัวผู้ครับ ไม่ใช่ตัวเมียครับ นี่จุกกระดือยจุกกระดือยครับ นี่ตัวที่สองครับสวยๆเหมือนกันครับ ตัวดำครับ จุกกระดือยจุกกระดือย มาดูตัวที่สามครับพี่น้อง ตัวที่สามครับรจนาครับ ตัวนี้นี่ครับ เป็นสัตว์เลี้ยงของผมครับกำลังท้องครับดูครับ นมตึงเลยครับ นี่ ตัวที่สามครับ กำลังท้องครับตัวนี้ เดี๋ยวอีกเดือนสองเดือนน่าจะคลอดแล้วครับ น้องรจนาครับสัตว์เลี้ยงของผมเองครับ
รจนาหรือว่าสมชาย